เอาละวางสัมภาระ ออกข้างตัว เอาละ ความเป็นมา ถามความเป็นมาก่อนว่า รู้จักลุงหงอกได้ไงครับ
ก็ต้องตอบว่า เกิดเป็นคนนะคะ มีปัญหาทั้งทุกข์ทั้งงานทั้งเรื่องเงินเรื่องลูกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราก็พยายามที่ตอนเนี้ย ครูบาอาจารย์เราทำได้ก็คือเข้าไปศึกษาใน YouTube ก็ศึกษาจากคำสอนของหลวงพ่อจรัญไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม พอมันสภาวะมันว่างไปไหนต่อวะ แล้วมันนิ่งไปไหนอ่ะแล้วพระพุทธเจ้าไปนิพพานไม่เกิดทำยังไงอ่ะ มันก็เป็นคำตอบในหัวตลอดเลย ก็วันหนึ่งก็มีย้อนหลังไปเป็น10 ปีแล้วค่ะลุงหงอกคนนี้รู้จัก แต่ก็เวลามันไม่ได้จะไม่เห็นลุงหงอกเด้งมาใน YouTube ตอนกลางคืน ลุงหงอกก็จะพารักษา เราก็จะไม่ได้ไปศึกษาอะไรมากแล้วเพราะว่าชีวิตมันวุ่นวาย แต่วันหนึ่งที่เรากลับไปศึกษา แล้วเราเจอสภาวะหนึ่งก็คือสภาวะหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ แล้วก็ไปศึกษาวิถีเซนสายพลังงาน ไป ใน ของพระอาจารย์จี้กง ราชาโยคะ มันก็กลับไปสู่สถานะเดียวกันสภาวะเดียวกันค่ะ กลับไปสู่พระผู้สร้าง หรือถ้าเกิดหนูตีเองก็คือสภาวะนิพพาน แต่ว่าจะไปไหนต่อแล้วไม่รู้ละวันนี้เราต้องการที่จะกลับไปอยู่สภาวะนั้นก่อน เพราะเรารู้ว่าไอ้ตัวรู้จิตตัวเนี้ย มันไม่เกิดไม่ตายเหมือนพระพุทธเจ้าบอกค่ะมันก็จะเป็นอมตะของมันอย่างนี้หนูก็เลยไปลิงก์กับคำว่า พลังงานบริสุทธิ์ของลุง แล้ววันนี้เมื่อคืนนะคะก็เลยพยายามเข้าไปดู แล้วมันมีประโยคนึงว่าเดี๋ยวลุงจะพาทำสมาธินะ เพราะวันนี้ ทุกอย่างมันอยู่ในกายเราหมดเลย แต่วันหนึ่งที่หนูอ่ะเพิ่งเข้าไปเข้าคอร์สพลังงานจิตใต้สำนึก ของสถาบันหนึ่งแล้วเขาพาให้เรา เคลิ้มหลับไปแล้วทีเนี้ยเราเหมือนกับว่าสภาวะเราได้ เราเลยรู้ว่าไอ้สภาวะที่เราเจอหนึ่งเดียวกับธรรมชาติกับสภาวะพลังงานที่อยู่ในตัวเราอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่มหาศาลมากเลยอะไร้ขอบเขตอันนี้ที่หนูสงสัยแล้วหนูก็เข้าไป YouTube ไปหา Pure Energy แล้ววันนี้หนูมาเพื่อที่จะมาหาคำตอบต่อว่าที่หนูเจอในตัวหนูเนี่ยตอนที่สภาวะเราได้เนี่ย มันเป็นพลังงานที่หนาแน่นมากอะลุง มันไร้ขอบเขตมากอะหนูไม่รู้มันคืออะไร เนี่ยค่ะวันนี้มา
หนูไม่รู้มันคืออะไร มันก็แปลง่ายว่าเป็นคำถามเนาะ พลังงานบริสุทธิ์มันคืออะไร มันอยู่ที่ไหน นำมาใช้งานในการรักษามนุษย์ได้ยังไง นะมี3คำถามเนาะเอาละ ถ้ามีใครถามผมว่าพลังงานบริสุทธิ์มันคืออะไร คืออะไร ผมต้องตอบว่าคือทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ จะบอกว่าคือถ้าพูดผ่านภาษาพุทธศาสตร์ก็คือดินคือน้ำคือลมและคือไฟ ถ้าย่อส่วนนั้นมาเป็นตัวเรา ก็คือตัวเรานั่นแหละ เพราะสิ่งนี้มันอยู่ในตัวเรา โอเคนะแปลว่าอยู่ที่ไหนต่อไปนี้นะครับคืออะไรเข้าใจเนาะ ต่อไปอยู่ที่ไหน อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าบอกว่ามันคือตัวเรา อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างก็แปลว่าอยู่ในตัวเราด้วย พลังสุด อยู่ในตัวเรา ผมเป็นคนที่พูดว่า ใช่ ลุงหงอก Pure Energy คือพลังงานบริสุทธิ์ผมตีค่ามัน 100% อยู่ในตัวผม 100% แถมเกินต่างหาก ทีนี้ ก็กลับมาบอกว่ามันอยู่ในทุกๆคนแต่ มีไม่น้อยกว่า 1% เอาละ ถ้าใครล่ะ มีถึง 50% คนนั้นก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราคือใครกันแน่ ตัวนี้มันจะแชร์ริ่งในตัวนี้ เอ้ยจะไปซ้ายไปขวาหรือว่าไปหน้าไปหลังวะเนี่ย หาทางออกจะไม่เจอ วน คือสงสัย เพราะฉะนั้นพอเวลาสงสัยปุ๊บ ถ้าเห็นว่างอกคือต้นทาง ก็พุ่งตรงมาเนาะ มาตามวิถีธรรมชาติหรือว่าจักรวาลจัดมาที่ว่าตอนพูดจากตอนต้นเอาเหอะ ถ้ามันใช่ มันก็เป็นคำตอบสุดท้ายแน่นอน สรุปก็คือ พลังงานบริสุทธิ์มันคืออะไร คือทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ไหน อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งในที่ว่างและที่ไม่ว่างด้วย ที่ไม่ว่าง ในตัวเราเนี่ยมันหาที่ว่างตัวไหนวะเนี่ย มันมีที่ว่างอยู่ จะบอกว่าที่ว่างตัวนั้นอยู่ที่หัวใจก็ว่าได้ นะถ้าพูดผ่านตัวเราก็อยู่ที่หัวใจ หัวใจ มันทำงานยังไงล่ะ หัวใจเราเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อมีแม่เหล็กไฟฟ้า มันก็มีประจุบวกกับลบ อยู่ที่เดียวกัน ผมจะเรียกหัวใจว่าเป็น โรงงานไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้า ธรรมชาติ ซึ่งไฟฟ้าธรรมชาติตรงนี้คือไฟฟ้าสถิตนั่นเอง ที่รู้จักกันภาษาทั่วๆไปนะครับเอาล่ะ เมื่อมันอยู่ในตัวเรา มันต้องนำมาใช้งานได้ นะ นำมาใช้งานได้ยังไงเอามารักษาตัวเราในเบื้องต้น แน่นอนตัวเราต้องสามารถที่จะ คลีนเคลียร์ตัวเองได้โดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆไม่เบียดเบียน อย่างของผมผมทำได้ 100% ในขณะนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นพอเวลาทำได้ 100% แล้วมันก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปัน ใครก็ได้ที่ปรารถนาอยากจะรู้สิ่งเหล่านี้ก็ยินดีนะครับมาถึงจุดที่ใครก็ได้ลองดูทีนี้ฮะว่าไอ้พลังงานนี้มันส่งต่อได้ไงนะครับเอาเหยียบหลังเท้าผมอย่างเดียว นะครับ มันจะต่อกันแบบไฟฟ้าเมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นไฟฟ้าประจุไฟฟ้าบวกลบ มันก็คือต่อแบบอนุกรมเอาวางเอาหน่อยครับผมเนี่ยฮะ คนรับได้แค่หายใจอย่างเดียว มันจะซึมซับของมันไปเองครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของพลังงาน บริสุทธิ์ ครับ มันจะต่อมันไปเองครับ ทำใจสบายๆ easy ทำเป็นเพลินๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหมือนกับเรานั่งสมาธิทั่วๆไป ไม่รู้ไม่ชี้เฮ้ยมันตกสภาวะว่างในไงวะเนี่ยครับ มันตกสภาวะของมันเอง สิ่งเหล่านี้ผมบอกว่าเมื่อบุญของเจ้ามาถึงอะไรก็ห้ามเจ้าไม่ได้มันเป็นอัตโนมัติครับ ผมก็บอกว่าผมได้มาโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะบอกว่าการที่จะอธิบายคำอัตโนมัติมันมีภาษา เมื่อมีภาษาก็ต้องถ่ายทอดถ่ายเทโดยวิธีนี้ครับว่ามันจะ ซึมซับเข้ากับเนื้อเยื่อ ซึมซับเข้ากับเซลล์เข้าไปในเซลล์นะครับ โดยกระบวนการหายใจช่วยนะครับ เบาๆแค่นี้นะครับไม่ได้มีมาก นาน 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 แป๊บ หายใจอย่างเดียวครับควบคุมการหายใจอย่างเดียว มันจะเข้าโดยการสูดหายใจเข้าไปลึกๆก็เหมือนกับนั่งสมาธิ เวลาผมนำพาสมาธิผมจะบอกว่า สูดหายใจเข้าไปลึกๆเบาๆยาวๆลึกๆนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่า นะ มันจะขับเคลื่อนมันเองครับพลังงานนี้มันจะขับเคลื่อนมันเอง ครับ โทษครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ พิงไป 100% เลยครับนานแหละ มันจะขับเคลื่อนมันเอง ในร่างกายเรามันจะรายงานของมันเองครับ โทษครับ โทษ ปึ๊บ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  แป๊บ แค่นี้ก็ ตึ๊ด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 เปาะเปาะเออ นั่งให้ตัวตรงทีนึงเดี๋ยวนะครับ สังเกตมันจะเบาหัวครับ ตอนนี้จะเบาหัว ทำไมต้องเบาหัว เพราะไอ้เจ้าไฟฟ้าสถิต เวลา เราตื่นเช้าขึ้นมา ใดๆก็ไม่รู้เข้าหูเข้าตาเข้าจมูกเข้าลิ้นแหละเข้ากายสัมผัส ตั้งแต่เริ่มเกิดมาแล้วครับก็สะสมมาเรื่อยแหละครับ คนไหนสามารถเคลียร์ได้ออกได้โดยการผ่านสมาธิมันก็ ออกไป คนไหนที่สมาธิไม่ถึงมันก็ยังคงค้างที่ตัวเรา และส่วนที่มันตกตะกอนก็คือในหัวเราเนี่ยครับ งั้นพอเวลาผมสัมผัสที่หัวมันจะเบา นั่นนะ คนยุคใหม่นี่มือถือมือถอยนี่ซึมซับหมด ไปหาทางการแพทย์ก็บอกว่าเป็น ออฟฟิศซินโดรม
อือฮึ
ภาษาทุกๆวันเนี่ย อึ๊บอึ๊บ มาหาลุงออกจะเบาหัวได้ทันที3 2ไปแล้วครับ นั่นนะ แค่นี้ครับถามว่าเบาหัวจริงไหม
จริง จริงค่ะ จริงค่ะ
ครับ
จริงค่ะ
มันจะโปร่ง มันจะโล่งแล้วมันจะเบา นะการมองไปเนี่ยมันคมชัด ตาเราจะคมชัด นะ คล้ายๆโฟกัสมันจะดีกว่าเดิม
ใช่ เพราะว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับจะได้สภาวะนิดนึงแล้ว
ครับครับ
มันจะจับสภาวะได้
ครับ ยิ่งคนที่เคยผ่านกระบวนการที่ฝึกมาแล้วนะฮะ ที่เรามาทั้งหมดจะเป็นผ่านหลวงพ่อจรัญก็ตามทีปฏิบัติในสำนักต่างๆนาเยอะแยะรวมทั้งจี้คงจี้เกิงด้วยโยคะโยคีไปหมดประมาณนั้นครับหรือแม้แต่ เมื่อกี้ที่บอกว่า สถาบันพลังจิตนะฮะ ของซอย101นั่นแหละครับ
อันนั้นไปแต่ว่า มันฝึกแบบ ต้องทุ่มเทเวลาลูกเรางานบ้านเราเสาร์อาทิตย์เราทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ครูพักรักจำเอาตรงนั้นมาหน่อยหนึ่งตรงนี้มาหน่อยมันชนกัน นี่เรื่องเดียวกันเนาะเราก็ไปจับตรงนี้มา จับตรงนี้มาอันนี้ก็น่าจะที่สุดท้ายอะลุง เพราะว่าอายุมา54แล้วลุง
<laughs> อืม
แล้วหนูก็มีข้อสงสัยตรงที่ว่าอันนี้คือการรักษากาย
ครับ
แต่การรักษาใจพลังงานความคิดที่มันจรมาเนี่ย
ครับ
กับลุงอะค่ะ ขอเป็นวิทยาทาน
ผมใช้คำว่าหลักคิดวิธีคิด
ค่ะ
สรุปสิ่งที่คิด
อือฮึ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันยากมากในชีวิตประจำวัน เพราะ ชีวิตประจำวันในการอาชีพมันก็ต่อเนื่อง ใช่ไหมเมื่อวานทำอย่างไรวันนี้ก็ทำอย่างนี้เพราะมันเป็นอาชีพพรุ่งนี้ทำอย่างนี้ต่อ ไอตัวอาชีพตัวนั้นนะฮะถ้าหากว่าเราถ้ามันอยู่ในระบบแล้วนะฮะ มันไปของมันเองแล้วก็คอยยืนห่างสั่งการประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องลงมือเองก็ต้องลงมือตามนั้นนั่นคือวิถีชีวิตของการดำรงชีวิต
อืม
ครับต้องแยกให้ออกจากกันให้ได้ว่าอันนี้ส่วนภายในของเรากำลังพูดตรงนี้ นะมันจะมีผลกับร่างกายเนื้อเยื่อของเราทันทีเพราะไอ้เจ้าพลังงานบริสุทธิ์มันจะเข้าไปในเซลล์เลยนะฮะ ในระดับเซลล์ มันจะแทรกเข้าไปในเซลล์ แทรกเข้าไปในระดับโมเลกุล แทรกเข้าไปในระดับอะตอม แทรกเข้าไปในระดับนิวเคลียส ถามว่านิวเคลียสของอะไร คำตอบสุดท้ายคือนิวเคลียสของหัวใจ นะมันจะไปปรับ การบีบรัดของหัวใจได้ ตรงนี้มหัศจรรย์มากผมใช้ว่านิวเคลียสของขั้วหัวใจ ซึ่งจะมีผลอย่างมากกับปอดเวลาหายใจเข้าไป นะ หายใจเข้าไป ขอให้กลั้นหน่อย จะได้เอาพลังงานที่ของอากาศมันแตกตัวนิวเคลียสมันแตกตัว และทำให้เกิดร่างกายเกิดความร้อนและความร้อนจะเป็นตัวผลักดันทีหนึ่ง ความร้อนจะมาดันลมให้ขยายตัวลมจะไปดันเลือดเลือดก็จะไปหาเซลล์ที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับมันจะไปถึงเซลล์ถึงโมเลกุลถึงอะตอมถึงนิวเคลียส และที่สุดมันจะไปถึงในระดับยีน สติปัญญามันจะ อะไร full of full อะไรเนี่ยออกมาถึงระดับ genius ได้ครับ หรือว่าศึกษาอะไรมันจะรู้เข้าใจ มั่นใจ ชำนาญเชี่ยวชาญ สุดท้ายคือ expert ของงานอาชีพด้วย และขณะเดียวกันก็ expert ในเรื่องของตัวเองด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ย นี่ก็คือผลพวงของพลังงานบริสุทธิ์ณวันนี้ผมเรียกว่าเป็นค่าคงที่ ยิ่งใหญ่มากครับข้านเมื่อกี้คุณได้ โชว์บอกโอ้ยพลังงานมันหาที่จำกัดไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละครับคือ มา เหมือนกับ เข้าไปอยู่ในหลุมของพลังงานแหละ
ใช่
ครับ นะมันจะยิ่งใหญ่มากครับพลังงานตัวนี้ครับ เหมือนกับเขาเหมือนกระโดดเข้าไปในสระน้ำ สระน้ำคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่นั่นนะมันจะไปทั้งตัวเลยเนี่ย มันจะโอ้โหเวอร์ไวเวฟมากครับตัวนี้
มันไม่มีมันไร้ขอบเขตมาก
ถูกต้องครับ
มันหนาแน่นมาก
ทั้งหนาแน่นไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงทำลายไม่ได้ หาจุดเริ่มต้นเกิดไม่มีหาจุดสุดก็ไม่เจอภาษาพุทธะจะเรียกว่าปรมัตถสัจจะ นะแต่โดยเข้าถึงผมจะเรียกว่าเข้าถึงในภาวะของคำว่าพระธรรม พระพุทธพระธรรม พอเวลาเข้าถึงนี้ก็เอามาใช้ได้ อย่างผมบอกว่าผมเข้าถึงตรงนี้ผมก็มาใช้ในการรักษาตัวเองได้สมบูรณ์และบริบูรณ์ยังไม่พอก็ยังรักษาผู้อื่นได้อย่างหนึ่งในจำนวนหลายๆคนที่ทางคุณนี่ก็มาถึงตรงนี้เลยก็มาพิสูจน์ทราบ ในสิ่งเหล่านี้โดยการใช้ความรู้สึกเชื่อมโยงเนี่ยครับตามที่ได้รู้สึกเมื่อกี้นี้ ครับ ว่าเฮ้ยมันเบามันสบายฮะ นั่นคือได้แหละ มันง่ายเนาะเวลามันได้มันง่ายใช่ที่มานะไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับ
แล้วศาสตร์ของลุงหงอกกับที่เขาไปศึกษาเรื่องพลังจักรวาลนะคะ
ผมไม่ทราบว่าเขาอธิบาย พลังจักรวาลว่ายังไงผมก็ไม่ทราบเพราะว่าผมก็ไม่เคยเข้าไปในสู่กระบวนการนั้น
ทีนี้หนูก็ไม่ได้แบบเจาะลึกแต่ว่า ก็ไปอยู่ในส่วนหนึ่งว่า จริงๆแล้วมันก็มาจากซอสพลังงานบริสุทธิ์อะค่ะพลังงานสูงสุดเลยเป็นพลังงานที่ pure energy
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ พลังงานนี้แหละที่แตกตัวลงมาเป็นพวกเรา
อืม
แต่วันนี้ถ้าเรา connect ได้เนี่ย พลังงานเนี้ยก็จะกลายเป็นพลังงานที่ออกมา ที่จะเยียวยาเรา
ครับ
ประมาณนี้ค่ะลุง
ถูกต้องที่สุดเนี่ยถูกแล้วที่พูดมาทั้งหมดถูก
คือ
พลังงานตัวนี้ใช่
เรากลับไปที่เดียวกันหมดเลย
ถูกต้องครับเพราะเราทั้งหลายมาจากที่เดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้หน้าที่คุณเกิดมาในโลกนี้ คุณต้องทำหน้าที่อะไรคุณต้องทำให้ดีที่สุดแล้วต้องใช้ปัญญา
ครับ
แล้วคุณคอนเน็กกับคุณรู้พลังงานบริสุทธิ์เพราะนั้นทุกอย่างมันลงมาที่จักระหัวใจให้มันทำงานมันขยายออกมาทุกอนูแผ่ออกไป เพราะนั้น ถ้าเป็นภาษาอีกสายหนึ่งก็เป็น double light
อืม
อันนี้ light
อืม
คุณต้อง double light
ผมเรียกว่า automatic ตรงนี้ มันซ้อนกันและกันอยู่ คือใช้ภาษาให้มัน double ให้ double light โอเคได้ แต่ผมจะใช้คำว่า bright คือใสใสแจ๋วเลย
แล้ว
ถ้าเป็นจิตก็คือจิตบริสุทธิ์
วันนี้ก็จะได้กำลังใจหนึ่งที่กลับมา อีก6 ปีที่จะปลดเกษียณ พลังงานที่ลุงบอกค่ะเราจะเอาเข้ามาอยู่ในยีนเราใน DNA เราในต้นธาตุในอะตอมที่ข้างในมีความบริสุทธิ์อยู่
อืม
มันมีความว่างในนั้นมันยังมีอยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องดึงมันออกมา
ใช่
แล้วมาทำหน้าที่เรา
ครับ
ไอ้พลังงานท้อมันเป็นเรื่องของโลก
ครับ
คุณต้องทันมัน
ครับ
คุณต้องทำทันมัน
ครับเมื่อกี้นี้พูดถึงพลังงานจักรวาลเนาะพลังจักรวาล
ค่ะ
คำนี้คนไทยได้ยินกันมานานแล้วล่ะครับ ไม่น้อยกว่า30-40 ปี30 ปีได้ครับ ไอ้ตรงเนี้ย มาค่อนข้างจะ มาเยอะ ตั้งแต่คนเวียดนามมาเผยแพร่เผื่อแผ่มาปัน ถ้าบอกว่าเป็น พลังจักรวาล จักรวาลไหน จักรวาลก็น่าจะเป็นจักรวาลเราเนี่ยเนาะก็คือระบบสุริยะจักรวาลที่เราอยู่นี่เนาะนั่นนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมจะเลยไปอีก
ใช่
ถ้าเป็นพลังงานผมจะบอกเป็นพลังงานของกาแล็กซี่ พลังงานของกาแล็กซี่เนี่ยมันจะมาจากตรงคงเคยได้ยินคำว่าซูเปอร์โนวาเนาะ
ค่ะ
ซูเปอร์โนวาเนี่ยอธิบายความว่าดวงอาทิตย์เนี่ยฮะมันใช้พลังงานจนกระทั่งหมด พลังงานที่ใช้ก็คือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์จนหมด เหลือแต่พลังงานบริสุทธิ์เรียกว่าดาวแคระหรือดาวนิวตรอน ไอ้ตรงนี้มันอยู่เดี่ยวไม่ได้ โดยธรรมชาติมันต้องมีคู่ตุลากัน คือบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มันขับเคี่ยวกันอยู่ แต่ถ้าหากว่ามันหมดสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์แล้ว ก็เหลือบริสุทธิ์อย่างเดียว บริสุทธิ์อย่างเดียวอยู่ไม่ได้ครับ ต้องแตกกระจายก็เลยกลายเป็นซูเปอร์โนวา ไอ้พลังงานซูเปอร์โนวาตัวนี้มันมีผลถึงจักรวาลเราทุกวันนี้ครับ และมีผลทางโลกด้วยณวันนี้โลกใบนี้ก็โอ้โหสารพัดร้อยแปดที่มันจะเกิดขึ้นภัยธรรมชาติ จะเป็นภูเขาไฟรั่วส่วนของโลกใบนี้ครับ พลังงานตรงนี้ผมเรียกว่ามันมาตั้งแต่ภายในโลก ศูนย์กลางของพลังงานตัวนี้ก็คืออยู่ในโลกนะ ถ้าบอกว่าเราคือโลกโลกคือเรา พลังงานก็อยู่ในตัวเราเช่นเดียวกัน อยู่จุดที่บอกว่าโค้งหัวใจนั่นนะครับ โอเคนะ ถ้าเป็นโลกก็คืออยู่ในศูนย์กลางของโลกใบนี้ ตรงนี้เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ตรงนั้น ตรงนี้มันแผ่ขยายออกมาเรื่อยจึงเกิดภูเขาไฟรั่วกันโอ้โหทุกวันนี้เยอะเนาะ นั่นแหละครับพลังงานนี้มันแตกตัวออกมาทำให้ ไอ้กลุ่มที่พลังงานไม่บริสุทธิ์เนี่ยอยู่ไม่ได้เนี่ยถูกบีบถูกใช่ไหมครับมันเหมือนกับเจอโดนัท รู้จักโดนัทเนาะ อยู่ตรงกลางมันก็แผ่ไปแผ่ไป ข้างนอกก็บีบอยู่ เพราะพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นค่าคงที่ข้างนอกมันบีบตลอด มันกด ล้อมรอบอากาศของโลกใบนี้อยู่ โดยเท่าเทียมกัน เมื่อเวลาข้างในขยายออกมันก็เลยถูกบีบไอ้ตัวโดนัทมันถูกบีบตรงนี้นะฮะสั่นสะเทือนหวั่นไหวหมดธาตุดินน้ำลมไฟหวั่นไหวหมดแล้วก็มากระทบกระเทือนกับร่างกายมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เราเป็นส่วนประกอบของธาตุดินน้ำลมและไฟมันหนีไม่พ้นเลยคนไหนที่เข้าใจได้ก่อน คนนั้นก็เฮ้ย มันมีจริงเว้ย คนไหนที่ไม่เข้าใจเฮ้ย มันก็ ไม่รู้อยู่ยังไงอยู่ยาก คนที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้จะอยู่ยากต่อไป ผมสรุปไว้ตรงนั้นอย่างพวกเราเจ้าค่อยเริ่มรู้ใจแล้วไอ้เริ่มรู้จักเริ่มเข้าใจแล้วอีกอย่างโดย เวลาผมนำพา พูดคุยคือนำพานะครับแล้วก็สัมผัสตัวตนนั่นก็ยิ่งได้รับการออสโมซิสถ่ายทอดกันโดยวิธีการหายใจเข้าเอาเองนะครับสิ่งที่ได้ อยู่ที่ผู้รับเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นผู้รับต้องอธิบายความรู้สึกนั้นออกมา ว่าตรงกันไหมครับเชิญต่อมีอะไรถามเชิญครับ
อันนี้ก็จะย้อนกลับไปที่ว่า เราเกิดเป็นคนเนาะเราก็จะสงสัยว่า วันนี้เราเกิดมาในศาสนาพุทธ พอเราไปศึกษาแล้วอ่ะศาสนามันก็แค่เปลือกนอก เปลือกนอกจริงแล้วอ่ะเพียวหรือแก่นแท้ของเขาอ่ะก็กลับมาคือพลังงานบริสุทธิ์ แต่วันนี้มันก็จะถูก สอนมาว่าการเวียนว่ายตายเกิดพลังงานกรรม พวกนี้ค่ะอยากให้ลุงหงอกอธิบายค่ะเป็นวิทยาทาน
ก็ ทั้งหมดมันจะเริ่มต้นจากพลังงาน การเกิดสรรพสิ่งทั้งหมดมาตั้งแต่เริ่มเอกภพ ผมจะเรียกว่า before ผมจะเรียกว่า before Big Bang ไอตัว before Big Bang พื้นฐานจริงเดิม ก็คือพลังงานบริสุทธิ์ที่บอกความหนาแน่นมากมายมหาศาลที่คุณพูดเมื่อกี้นั่นแหละยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะตรงนี้ถ้าเป็นภาษาพุทธะคือเรียกว่าปรมัตถสัจจะ เป็นของจริงมีเพียงสิ่งเดียว โดยคุณสมบัติมันไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงทำลายไม่ได้ หาจุดเริ่มต้นไม่เจอหาจุดสิ้นสุดไปก็ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าพูดเป็นมิตินะฮะ ก็คือมันจะทรงกลมแบบสมมาตรทั้งหมด เป็นเอกะทรงกลมเหมือนลูกฟุตบอลนะเพราะฉะนั้นดวงดาวทั้งหมดมันก็คืออยู่ในลูกฟุตบอลนั่นเอง ไอ้เจ้าดวงดาวทั้งหมดนะเป็นค่าไม่คงที่ทั้งสิ้น ไอ้เจ้าค่าไม่คงที่ทั้งหมดนั้นภายในจุดศูนย์กลางมี พลังงานบริสุทธิ์ภายใน เกิดในระดับนิวเคลียสพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคไหมฉะนั้น ตัวนั้นนะที่มันพวยพุ่งออกมาณวันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ จึงทำให้ทั้งจักรวาล นะที่ผมบอกว่ามาจากซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวาเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์พวกกลุ่มดาราศาสตร์ดาราจักรเขาค้นคว้าวิจัยทดลองตามหาโดยกล้อง นะเขาอธิบายสิ่งนั้นมาแล้วก็เอาภาษาเขามาพูดต่อแต่จริงๆสิ่งนี้จะรู้ได้โดยจิตของเรา
อืม
อยู่ในหัวสมองของเราแต่ต้องตามแนวทางของพุทธะให้ไว้นะ
อ่าฮะ
อย่างเช่นเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธอย่างเงี้ยเราจะได้ตรงนี้ ครับแปลว่าถอยหลังหาอดีตทั้งหมด จึงจะรู้ส่วนมรรคมีองค์8ก็คือลักษณะการหลุดพ้นทั่วไปนะครับแต่ถ้าหากก็ถอยหลังหาอดีตปุ๊บมีไม่มากคนจะได้ตรงนี้หาต้นต่อจริงๆในโลกใบนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นเช่นนั้น ผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนหลายๆคนแหละที่จะได้บอกว่าถอยหลังไปหาอดีตทั้งหมดหาจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเกิดสรรพสิ่งสิ่งนั้นเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์ที่พูดถึงกันนะครับ
แล้วก็จะมีคำถามที่สงสัยอีกก็คือ ช่วงหลังมาเนี่ยพอมันเริ่มมีโซเชียล YouTube คนไปศึกษาธรรมะซึ่งมันก็ไปตรงกับเหมือนกับหลวงพ่ออาจารย์หลายท่านบอกว่าการเข้าถึงธรรมะตอนหลังมามันจึงเข้าถึงง่าย คนจะบรรลุส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็หลงไหลไปในโซเชียลก็ช่วยไม่ได้ มันก็จะมีเรื่องมิติต่างดาวเข้ามาค่ะทีนี้จากที่หนูศึกษาแล้วพิจารณาด้วยตัวเองไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเนี่ย เหมือน ที่พระพุทธเจ้าพูดว่า มีกี่หมื่นแสนจักรวาลอันนี้เราก็ย้อนกลับไปว่าอันเนี้ย ที่คุณไปเจอมิติต่างดาวต่างๆนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเจอ มันก็คือในที่ ลุงหงอกบอก มันก็เป็น แต่จริงๆถ้าคุณหลุดจากตรงนี้ไป คุณก็จะไปเจอพลังงานบริสุทธิ์ที่พระพุทธเจ้าเจอ อันเนี้ยหนูปฏิปต่อปฏิปต่อด้วยตัวหนูเอง วันเนี้ยหนูมาแล้วหนูขอคำแนะนำค่ะ
ก็ปฏิบัติต่อได้มาถูกต้องแล้วล่ะครับ ที่ว่านี้ไม่ทำให้เกิดการสับสนหรอกครับ ถูกต้องเพียงแต่มาเชื่อมโยงทางฝั่งลุงก็ลำดับหมายเห็นเป็น step อะไรก่อนอะไรหลังนั่นเอง การคุยกันทั้งหมดที่ผ่านมานะแต่การที่ set up เรื่องพลังงานเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมสัมผัสตัวเนี่ย นะมันจะเบาไปทั้งตัวเลย หัวเหินจะเบาสบายหายใจจะโล่งมากด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ได้เข้าไปในตัวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แล้วก็จะขอถามแทนพี่น้อง ที่ร่วมดู YouTube หรือว่าในสื่อที่ลุงลงอะนะคะว่า